สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ <coughs> กับผม AKA เมามาโม สเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ในวันนี้ฮะเรากลับมาอัปเดตหุ้นGUNKULกันนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะ เดี๋ยวมาดูที่หน้างานครับ Bid Offer นะครับผม GUNKULฮะก็ ปิดที่ในราคาเปิดนะครับผม โบรกที่ ให้คำแนะนำนะครับผมทั้งหมด4โบรกนะครับให้ buy ไปที่3โบรกแล้วก็ ถือไว้ซะก่อนนะครับรอแนวโน้มอีกโบรกหนึ่งนะครับผมนะแต่ก็เป็นการแนะนำตั้งแต่วันที่7เดือน3นะครับผม โบรก ที่มีการมา วิเคราะห์ล่าสุดนะครับผมก็คือวันที่4เดือน4บอกให้ buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 6.90 ก็คือหยวนต้านะครับ นะล่าสุด3โบรกนะครับให้ buy หมดเลย นะครับผม นี่ก็เป็นแนวทาง ช่วยในการตัดสินใจนะครับผม นะอีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็มีไฟล์ให้เข้าไปอ่านดูนะครับผมว่า ราคาเป้าหมาย6.90 บาทเนี่ย มีความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับผม ซึ่งเราจะไม่ได้ลงดีเทลตรงนั้นนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานเกินไปนะ เอาเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผม ผมก็อาจจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับผมสำหรับGUNKULนะแต่สำหรับวันนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับผม สำหรับGUNKULก็ยังคงดูดีอยู่นะเนี่ยเขาบอกให้บายราคาเป้าหมายต้อง6.90 บาท ตอนนี้เท่าไหร่6 บาท กับอีก5ตังค์นะครับผม ชาร์ต ก็ดูเหมือนเขาจะ sideway up เนาะGUNKUL อ่ะเดี๋ยวมาดูที่กราฟนะครับGUNKULนะครับผม จากที่นับคลื่นนะครับ มองว่าเขากำลังขึ้นไปทำคลื่น B นะครับผม จบหรือยังเนาะ แต่ผมว่ามันก็น่ากังวลไงในสภาวะตลาดอย่างนี้ นะครับผมเขาอาจจะจบแล้วก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า ไอ้ที่เขาขึ้นไปเนี่ย มันจะจบหรือยังคลื่น B คือ ถ้าเขาขึ้นไปนะครับผมก็น่าจะไปบริเวณ6บาท50 ตังค์นะครับผมมันก็จะอยู่บริเวณ 18.20% ตรงนี้ จากเส้นฟิโบนะครับผม ก็เท่าที่เรานับคลื่นฮะถ้าขึ้นไปทำคลื่น B คุณก็ต้องมาทำอะไรก็ต้องมาลงทำคลื่น C ไง นะ เขาก็ต้องลงมาทำคลื่น C นะครับผม นะครับ แล้วทำไมโบกให้ แล้วทำไมโบกให้ ราคาตั้ง6บาท90 ตังค์ ก็ถ้าจบ C ไงถ้าจบ C ตรงนี้เดี๋ยวเอาเส้นนี้ออกก่อน โอ้ เยอะเหลือเกิน นะแนวรับแนวต้านเรา ก็ A ใช่ไหม ลงมา B ก็ถ้าเกิดเขาจบ C นะครับผม6บาท90 ตังค์เขาก็อาจจะขึ้นไปก็ได้เพื่อขึ้นไปทำอะไรทำขึ้นหนึ่งไง นะครับผมก็ยังคงมองอย่างนี้อยู่นะครับผม นะ สำหรับGUNKULแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นคลื่นImpulse นะครับผมนะ หรือว่า ก็มีอีก อย่างหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อน เขาอาจจะขึ้นไป ทำคลื่น B บริเวณนี้เลย เนี่ยแนวต้านที่เราให้6บาท85 ตังค์เนี่ย นะครับผมก็ใกล้เคียงกันกับที่โบกเขาประเมินไว้6บาท90นะ คลื่น B อาจจะจบอยู่ตรงนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องลงมาทำคลื่น C อยู่ดีนะครับผม เนี่ย ตอนเข้าขึ้นมาถึงนี่นะครับผม6บาท85 6บาท90ตังค์ เขาก็ต้องลงไปทำคลื่น C อยู่ดีนะครับผม นะ นี่มันเป็นวัฏจักรของเขานะครับผมสำหรับGUNKULนะ แนวทางนี้ก็ มีความเป็นไปได้นะครับผม นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ไซด์เวย์อยู่นะครับผม กรอบที่เขาไซด์เวย์ก็ บริเวณ5บาท85ตังค์6บาท15ตังค์แล้วก็6บาท50ตังค์นะครับผม6บาท50ตังค์นี่เป็นแนวต้านนะครับผม แนวต้านที่2ก็6บาท15ตังค์นะ แนวรับเขาอยู่ที่5บาท85ตังค์นะครับผม สำหรับGUNKULนะครับผม อาจจะมีเฮือกสุดท้ายก็ได้นะครับผมขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ6บาท85ตังค์ ก็ต้องเฝ้าจอนะครับผมต้องดูข่าวติดตามสถานการณ์ดีๆนะครับผมเพราะว่าเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นคลื่น B ไง ถ้าเขาจบคลื่น B แล้วเขาก็พร้อมลงมาทำคลื่น C ได้ตลอดเวลานะครับผมก็ ต้องรวดเร็วว่องไวด้วยนะครับผมGUNKULนะปัจจุบันนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมสิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนั้น มีความคิดเห็นที่ ดี มีรายละเอียดมีดีเทลนะครับผมก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผม หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากจะ ฟังความคิดเห็นของผมเพื่อ ประกอบกับความคิดเห็นส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้ว่าอยากให้ผมนั้น พูดคุยกับหุ้นตัวไหนนะครับผม แล้วเราก็จะได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมจะได้ตกผลึกทางความคิดนะครับผมแล้วก็ จะได้มีแนวทางในการเทรดของหุ้นแต่ละตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมนะ เราจะได้อยู่ในตลาดนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ ก็ ขอความกรุณาแล้วก็ กราบวิงวอนอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะครับก็ยังไงซะก็ ช่วยกรุณากด Subscribe นะครับผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ